ฮะ
บ้านมาข้างหลังนะเจ้า
เอ้าสวัสดีครับยายผมจะเอาตัวนี้นะยาย ผมจะเอาตัวแม่หางดอกอะตาเปียไม่ให้ผม เนี่ยสองตัวเนี่ยปล่อยเลยให้ผมจะเอาตัวไหน
ของตัวเองอะเพิ่งได้ มีอยู่แม่เดียวนะลูกตัวนั้นเออก็จะไว้ทำพันธุ์นะ
นี่นะ เนี่ยแล้วตัวนี้ล่ะ
นี่ของลูกชายเขา
อ๋อนั่น ไม่หางดอกก็ไม่ให้ผมอีก
อืม ของลูกชายเขาเนี่ยของ
นั่นครับ อ๋อลูกชายก็ ยายตอนนี้แข็งแรงดีแล้วเนาะ
ไปก่อน
เข้าไปกรุงเทพไปทำอะไรมานะ
ไปเปลี่ยนลิ้นหัวใจ
อ๋อก็คือไม่ต้องทำงานหนักนะยายเนาะ ไม่ต้องทำงาน
อดไม่ได้มันเขาไม่ทันก็ต้องไปแล้ว
เข้าใจแหละ เป็นนอกมันนอกเงี้ยก็
อ้าว
อืม
อดไม่ได้
นมดีมากเลยนั่น แล้วยายอายุเท่าไหร่ละ ยายอ่ะ
หกสิบสาม
หกสิบสามนะอืม หกสิบสามก็ไปเปลี่ยนลิ้นหัวใจที่กรุงเทพไปรักษานะ เรียบร้อยจากนี้ก็ทำงานเลยอดใจไม่ไหวก็ทำงานตลอด
เออแล้วจะไม่ไปโอ้ย
ของลูกชายมีกี่ตัว
ของเขามันมี ตัวละ นี่
ของตามีกี่ตัว
ก็เนี่ย
มีแม่เดียวในตัวคอลาย
ของตาของ ของยายมีกี่ตัวเนี่ยนอกนั้นของไอ้โบเหรอ
บอก
โบเขาก็มีสามแม่
มันสะส่องส่องมันเลี้ยงกันอยู่นี่มันปนกันของลูก
คนกัน
ของลูกมันก็เหมือนของเราเนี่ยอะไร
ครับ
ก็ขายขายมันก็ไม่ได้เอา มันก็ไม่เอาตังค์หรอก
ใช่ใช่
ตู้ขายก็ใช้
อืม
ของเขาก็นู่นแม่ริมตวง
อืม
แล้วก็นางนี่
อืม
ส่งตัว
ครับ
แล้วก็ ไหนตัวไหน ไม่นู้น ของลูกชายอะ ของโบก็
อืม
เออแม่นะแม่เนี่ยของลูกชายอะ
แล้วพ่อของฝูงนี่ของใครของตา
ฮะ ไหน
พ่อของฝูงเนี่ย
เบา
ของมันโบ
อ๋อของโบวันเหรอ
หนูก็มีสามแม่
โอ
มันอ้อกแม่นึง
แล้วแล้วแม่เนี้ยมัน ไอ้ลูกผู้เนี่ยมันกินนมได้หมดหรือยังอะตา
ยางยางเหลือเต้าครับ
อ๋อเดี๋ยวมันก็นั่นเองเนาะ
ครับเดี๋ยวเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวมันใหญ่ก็ปั๊บ
อืมมันใหญ่เดี๋ยวมันก็ปั๊มเอง นะ เอาที่ที่บ้านที่คอกเหมือนกันก็พอปั๊บ
คงไม่เอาไว้แล้วเจ้านาย
แข็งแรงปุ๊บเนี่ยฮะ
คงไม่เอาไว้แล้ว นมมันใหญ่จัด
มันนม นมใหญ่เนาะ
ครับโหทรมาน
ผมก็
มันดุเลย
มันดู
อ่าผมก็ปล่อยผมก็ปล่อยออก
เนี่ยมันจะปล่อยอย่างเนี้ย
อืม
ถึงเจ้านายมาแค้นซื้อถ้ามันไม่บอกผมก็ไม่ให้ไปนะเพราะอยู่จะคอกโน้นเดี๋ยวผมก็ต้องไปโน้น
อืม มันดุด้วยใช่ไหม
ดุ
โอ้โหดู
โอ้ต้องไปกระแทกกันแน่นอนเลยที่ฟาร์มผมอะที่คอกผม
คุยคนนะ
ไม่คนนี่ลาลูกอ่อนนะ
โอ้ไม่เอาแล้วจะให้แล้วแล้วยายจะขายผมไงที่ไล่ผิดคนเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่ให้ไอ้คนเออไม่ให้คนใกล้ๆแล้วขายก็ไปให้ไกลๆเลย
ให้ไม่ให้นะ
คนนั่นๆกันก็ ไม่ขายแล้ว
ยังไม่ตกลงวงใจว่าจะให้ผมตัวไหนเลยเนี่ย ไม่หางดอกก็บอกไม่ปล่อย รอผมไม่ได้ผมไม่ได้เกี่ยงเลยว่าหางเด่นหางดอกนะเอาไปเลี้ยง
รอดูไปอีกหน่อยมันใหญ่ก่อน
ก็ได้นะเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย นมนมแม่เขาดีไหม
ก็ดีนะ
ดีแม่แม่เนี้ย
ครับ นี่นะครับการกระตุ้นเขาเป็นกระตุ้นนะ เขากระตุ้นให้ลูกเขากินนมนั่นน่ะที่เขาเลีย
เนี่ยของแดงก็มีแม่เดียวเนี่ยแม่เดียวให้มันโคลาย
อ๋อคอลายนะ
อ่า ก็ลงเขาด้วยนะ ขาหัก
อืมแล้วแล้วดีขึ้นเนาะ
ก็ดีเลยเนี่ย
ไอตัวผู้นะ
เออตัวเมียเนี่ยตัวละลายเนี่ย
ตัวเมียที่ ขาหักเหรอ
อ่าขามันหักนะ
ที่ดามอะนะ
เออ
อ๋อก็ดีขึ้นแล้วนะตัวนี้เหรอฮะ
อ่า อ่า
ไม่หลังอานเนี่ยนะ
นี่แหละ
โอ้โห นี่เขาจับหน่อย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  มาหากันบ่อยนะ ชอบมากเลยครับ อืมเนี่ยเนี่ยไม่ให้จับ แต่แข็งแรงแล้วมั้งไงวิ่งได้มั้ง
โอ้วิ่งครับ ครับ
แป๊บเดียวครับเพราะวัวเด็กนะ กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยปุ๊บแป๊บเดียวมันเชื่อมแป๊บเดียวหายไวใช่ครับ
มันก็หายไว เหมือน ก็ยังว่าหัวแก่แล้วมันพอขาหัวนี่ผมมันหัก พอแก่
อืม
เดินไม่ได้เลยเดินตามขา
เนี่ย ต้องดามอ่ะต้องเข้าเฝือกเลยแหละ
นั่นมันงัวแก่งัวแม่
อืม
ปล่อยไปงั้นนั่นจะอยู่ในคอก
โอ้โหมันแปลกนะคือแบบผมไม่รู้ว่าเป็นที่กรรมพันธุ์หรือเปล่านะ ของผมนี่แบบ ไม่น่าก็มันก็ปล่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยได้เดินเนาะ
ก็เดินนะข้างหน้าก็เดิน
แต่นมไม่ค่อยดี
โอ้มันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวกับที่ว่าเดินไม่เดินหรอก
เหรอ เป็นที่กรรมพันธุ์ นี่ไงถึงอยากจะได้มาส่งลูกดีมากเลย ส่งลูกดีมากเลยนะ ของตาเนี่ยโอ้โห
แบบ ของลูกชายเนี่ยมันจะไอ้อยู่ไอ้พันธุ์ในคอกของเราเองหมดนะไม่ได้ซื้อมา
เริ่มแรกนี่เอามาจากไหนตา
หลวงของหลวงครับ
ของหลวง
หลวง เอาหลวงมาไม่ไอ้ลูกงัวนางลูกตัวนึงไปเอามาแล้วนี้มันก็ออกลูกมาก็
อ๋อนั่นนะครับ ออกลูกออกหลานกี่ปีแล้วฮะกี่ปีละ
เออโอ้หลายปีแล้วเนี่ย
ไม่ตกยี่สิบ
อืม
นั่นไงผมถึงบอกว่า
ยี่สิบกว่าเลยครับ
อืม
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
จะอยากเอาพันธุ์เนี้ยมันพันธุ์ตัวใหญ่นะ
อืมอืม
เนี่ยเหลือเนี่ย
แม่มันอีเนี้ย ไอแม่มันเข่าไม่มีมันก็นะ
อืม
เข่าไม่มีมาแต่ดังแต่เดิมลงแม่มันนะ
เอาเหรอ
ครับ
แล้วทำไมลูกมันออกมามีเขา
มี
มี
น่าจะเป็น
แม่มันก็มีนะ
น่าจะเป็นพ่อพันธุ์มะ
ครับเป็นพ่อมัน
อืม
ผสมไอ้อะไรไอ้เคไอ้เคอเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ อ่า เอส เคแต่บ้านเราก็จะเป็นเล่น
อืม
เอ็น เอส เค
เขามาแค้นให้แสนสอง
อืม
เลยขายเลย
เออ
แม่ก็อยากลูกมันไว้ตัวนึง
มันไว้เนี่ย
ครับ
แต่ติดไม่เห็นไปตวงมันมา ขาย
อืม
ก็อย่างว่าแต่เลี้ยงมาก็ไม่เคยได้แสนสองก็เขามาเอา ก็ขายไปเลยแสนสอง
อืม เคล็ดลับของตานะครับง่ายๆสบายๆในเลี้ยงวัวเนี่ย
<laughs> โอ้ดู
ปล่อยเดินตามท้องทุ่งนา ตกเย็นก็ ให้ฟางแล้วก็กางมุ้ง เนาะ ยุงไม่ยุงไม่ดูดเลือด
โอ้โห โซ่
เนี่ยผมกลับไปผมต้องไปฉีด
เยอะ
ลุงอะเขาเขาตัวเล็กแล้วเขาแบบจะลื้ออะมันก็ยากไง แล้วคราวนี้มันเดินรอบๆอย่างเงี้ยยาย
อดทน
มันเดินรอบๆอย่างเงี้ยมันขาดหมดอะมุ้งอะ
อืมนี่มันขาดเนี่ย
ยังไม่ถึงสามปีขาดหมดเลยอะ
นี่ก็เริ่มขาดแล้วนะ
ไม่รู้จะทำยังไงก็ ว่าจะ เบิกตังเจ๊ไป ซื้อมุ้งมาใหม่
ครับ
ไม่ไหวหรอกดูแล้วนะ
เปื่อยแบบว่ามันตากแดดมั่งอะไรมั่งเปื่อยไว
เพราะ เพราะว่ามันอยู่ในป่านะ
เออ
คอกผมมันอยู่ในป่าไง
นั่นแหละแล้วมันก็ตากไม่ไหวมันก็ตากแดด
นี่ก็โซ่มันขึ้นนะครับ
แล้วมันก็ติดห้วยแบบนี้ใช่ไหมติดห้วยแล้วเงี้ยยุงเยอะอยู่แล้ว
ตัว อืม ยุง
ยุงเยอะมากยุงเยอะมาก นะครับ ผมกะว่าจะใช้เครื่องพ่นเอาอ่ะ อืมไม่รู้จะ ดูแลดีได้ขนาดไหน
แต่แป๊บมันก็ตายนะ
ฮะ
แป๊บ
ใช่แต่
แต่มันไม่เหม็น
มันไม่เหม็นดีไปพ่นข้างที่ในไอ้
อืมไม่เหม็น
มุ้งอะ
ครับ
ลาละปล่อยแล้วก็มีเกาะข้างในมุ้งก็พ่น
อืม
ก็ตาย
มันได้เท่าไหร่ตาได้กี่ตัน
<laughs>
ฮะ พอพูดเรื่องมันก็เสียงอ่อยลงเลย
เจ็ดไร่ได้ไปถึงสามหมื่นนะ
<laughs> แล้วผมจะได้ถึงห้าพันไหมเนี่ย ฮะ
ตัว
บาทกว่าๆเองไม่ถึงบาทแปดสิบด้วยใช่ไหมตา
นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้มันเหลือพันเท่าไหร่พันสี่ห้าสิบ
โอ้โหยิ่งหนักแล้วฝนตกมาเงี้ยยิ่งหนักลงนะ
อืม
แป้งก็ไม่มี ถั่วก็ไม่ลงปีเนี้ย
แล้วอ้อยอะลงไปเยอะไหมครับยาย
ทำไป เหลือสิบไร่ได้ อันนี้ก็เอาไว้พันมั่ง
ได้ ได้เยอะไหมอ่ะ
มันก็ตัดแล้วก็มันก็ยังได้หกเจ็ดหมื่นนะ
นั่นไงแค่สิบไร่เนาะ
อืม
ต้องก็อยากพันไว้นะ
เอาตัดไม่หมดก็อยากพันไว้แล้วมั้ง
อ๋อขยายพันธุ์ไปด้วย ขยายต่อนะ
น่าผมว่าสู้นี่ไม่ได้นะ
อืม ฮะ
สู้นี่ไม่ได้นะ
แม่ยาวนี่นะ
เออเปล่าทำไรอะสู้พวกงัวไม่ได้นะ
ใช่ใช่
มันราคาอย่างเมื่อก่อนสักนิดนึงนะเนาะ
เดี๋ยวขยับขึ้นยาย
อืม
สู้ไม่ได้
เดี๋ยวขยับขึ้นสู้สู้นี่สู้ไม่ได้หรอกสู้เลี้ยงวัวไม่ได้
อืม
มันได้สักตัวละสองหมื่น
มันไม่ต้อง ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะมากเลยนะ
ยัง
คือบางคนก็บอกว่า ขนาดที่ว่ามันลงนะ ถามว่าถ้าเลี้ยงแบบไม่ต้องลงทุนเยอะ
อืม
แถวผมก็ไม่ได้ว่านะถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมพวก หญ้าเตรียมแปลงหญ้าเนาะแต่ถ้าอย่างเงี้ย
อ่า
โบเนี่ยมันเลี้ยงกันได้สบายแต่ถ้าอีสานส่วนมากเขาจะ
มีแปลงหญ้า
ไม่มี
อื
แล้วก็ลงทุนซื้อพวกอาหาร
อ๋อ
ซื้อหญ้าซื้อพวกอาหาร
แถวโน้นผม
พวก พวกหมักอ่ะ แล้วมันลงทุนเยอะ
นั่นน่ะ
พอพอราคาวัว ร่วงลงปุ๊บรีบขายเลยไม่ไหวไง
อืม
อย่าอย่าลืมว่าไอ้ราคาลงอ่ะราคาวัวลงนะยายแต่ว่า ไอ้พวกอาหารอ่ะ มันราคาเท่าเดิม
มันไม่ลง อืมไม่ลง
เผลอๆเพิ่มขึ้นด้วย
เนี่ยเสียงเพิกว่า
ก็เจ๊งสิครับ
ไปคุยกับเพิกพ่อค้ามันบอกต่อไปเนี้ยจะซื้องัวโครง ขุนแล้วเนี่ย
ใช่
บอกไปจ้างเขาทำเนื้อตวงก็ได้หลายบาทมึงเนี่ย
ใช่
บอกตวงตวงบอกจะซื้องัวโครงขุน
ตอนนี้แถวอีสานวัวเริ่มหดหายหมดแล้วครับตอนนี้
บ้านเราก็ยกฝูงไปเยอะนะ
อ๋อ
ทางฝั่งรถพ่อค้านะนะ
ครับ
เขาไปซื้อกันยกฝูงยกฝูง
อืมเขายกฝูง
เยอะ
บางคนก็ไม่มีเวลานะก็ไม่ได้ว่าหรอก
อืม
บางคนก็ท้อถอยครับนาย
บางคนก็ เออบางคนก็ท้อ
แบบว่างัวถูก
ท้อ
เห็นวัวถูกก็ท้อก็
ท้อท้อ
รีบขายออกนะครับ
ตอนนี้เราไปขายเดี๋ยวลาแพงก็อยากเลี้ยงอีกก็ต้องไปซื้อแพงๆมาอีกเลยนะ
ใช่ พอราคาขึ้นก็อยากได้อืมมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เนี่ยเจ้านายถ้าราคาขึ้นตัวเจ็ดแปดหมื่นเป็นบางตัวก็เป็นแสนเนี่ยเราจะซื้อไหวหรือครับเนี่ย
อ้าว งั้นเมษาผมต้องรีบซื้อตาละ
<laughs> เนี่ยครับ
ต้องรีบปล่อยผมแล้วถ้างั้นอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นมาเป็นแสนนี่โอ้โห จะตังที่ไหน เพราะตอนนี้ราคามันจะเริ่มกระเตื้องขึ้นเนาะ
ครับ
ก็จะมีคนมา จากหมอบอยอ่ะ จะเอาให้ได้เลยแม่ขาวอ่ะของผมอ่ะ
อืม
มันเป็นลูกเล่มั้งฮะแล้วตอนนี้กำลังแบบ ครบสองปีกำลังแบบ โอ้โห
เราจะทับแล้วอะ
ขึ้นทันตาเลยใช่ น่าจะเป็นสัตว์ไปรอบนึงแล้ว อันนี้เราขนอ้อยนะอ้อยสดนะครับ แม่เล่แต่เป็นลูก เป็นแม่ไทกี้
อืม
อ่า ได้เล่ออกมา
เล่ก็ให้ลูกสวยนะครับ
ใช่ใช่
เล่
ใหญ่
คอมันอย่างนี้เลยโหตา
อืม
เนื้อมันดี
ใช่ใช่เนื้อมันดีมากเห็นแล้วนี่โอ้โห ครับ วันนี้ร้อนมากเลย ไปห่อมะม่วงได้สี่ร้อยถุง จะเป็นลม ร้อนจัด ทำถึง
อะไรปล่อยงัวไว้มันไม่กินหรือหรือปล่อยรอบนอก
สิบเอ็ดโมง กักไว้ ไอ้ตรงที่เป็นไอ้สวนมะม่วงก็กักไว้ไม่ให้เข้าเลยครับยาย
เห็นมันเดินอยู่ขันสารแล้วว่าปล่อย
มันก็โอ้โห นะเดินเรียบเงี้ย ลูกไหนที่มัน
เออฟ้าถึง
คว้าถึงก็เรียบร้อย <laughs> ร่วงหมด เป็นร้อยอ่ะ
ชอบอยู่แล้วอะโม
เป็นร้อยอ่ะครับที่มันร่วงอ่ะที่มันดึงอ่ะ ดึงมากินอ่ะ ก็ปล่อยมัน
มันชอบงัวก็มะม่วงนะชอบจ้ะ
ชอบของเปรี้ยวๆนี่ชอบมากเลย กะได้ก็โอ้โหลงทุนไปเยอะนะครับ
โอ้โห
สวนมะม่วงผมอะ ลงทุนไปประมาณหกหมื่นอะ เหลืออยู่สี่อ่าร้อยต้นเนี่ยเอ้ย
เอา เจ้าน่ะ
สี่ร้อยต้นเหลือประมาณแค่ร้อยประมาณร้อยต้น
เห็นว่าพอตาขอไว้คิดเท่าไหร่ล่ะเห็นคิดเขาพูดว่านั้น ขอกระม่วงไว้กี่ต้น
สี่ห้าต้นครับ
โอ
โอ้สี่ห้าต้นก็ประมาณร้อยสองร้อยแล้ว
้ อืมแล้ว
ดกมากสีทองอ่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวจะเอามาฝากนะครับ
วันนั้นเสียงบอกให้ไอ้ยันไปโค่นไม้อะไร
อืม
อืมเสียงบอก
แล้ว ที่บ้านต้นหน้าบ้านไอ้เหี่ยวตัวเลยนะ
เขียวเวยไง
ร่วงหมดเลยนะลมตีร่วงหมดที่
ใช่ที่สวนก็ไม่ติดเขียวเสวยอ่ะ
เขาจอกำลังลูก
ใช่ครับเขียวเสวยไม่ติดเลยปีนี้
หัวทั้งวันนะ เออลมมันมา
ในสวน
รอบก่อน
โอ้โห
วันก่อน
ร่วงนี่ไม่ต้องนับเลยเนี่ยผมจะขนไปกรุงเทพเนี่ยครับ เป็นประมาณร้อยสองร้อยอ่ะ ลูกใหญ่ๆแล้วนะยาย แต่มันลมแรงนะ
ลมมันแรงโอ้
ครับไอ้ที่ห่อเนี่ย ถุงนี่ พัดปลิว
เออ
ร่วงหมดอ่ะหายหมดเลย
ลมอะไรโอ้โหทีนี้ลมแรง
ลมแรงมากครับ
เนี่ยมันบอกว่าวันที่สิบหก ถึงสิบแปดอีกนะ
มัน ปลูกอ้อยไปเลยเจ้านาย
ใช่ใช่ผมกะว่าจะปลูกอ้อยละ
อืม
ปีนี้ก็จะทำพันธุ์ก็ประมาณสัก ลงประมาณสักสามตันนะยายทำพันธุ์สักสามตัน กี่กี่ไร่อ่ะสามตันเนี่ย
โอ้โห
สามตันมันก็ได้นะ
สองสอง
สามไร่ได้
สามไร่นะ
เออสามไร่
สาม
ก็พอดีเพราะว่ามีสิบเอ็ดไร่ กับปีหน้าก็จะ
โอ้สิบเอ็ดไร่เรือเยอะแยะ
เออก็ขาย เผื่อใครอยากมาซื้อก็
อืม ขาย
ขายได้นะขายพันธุ์ได้ หรือว่าเอาไว้ซ่อมนะตานะ ก็เผื่อไว้เลยถ้าไม่พอเดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่ไง ทำเผื่อไว้